สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับดิฉันภรดาพุ่มเจริญค่ะ ตอนนี้ก็ปลายปีแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันเราก็จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วค่ะ และในช่วงปลายปีเช่นนี้นะคะ ก็จะมีผู้บริหารจากสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ค่ะนำกระเช้าแล้วก็นำคำอวยพรดีๆค่ะ มาสู่ผู้บริหารของ Thai Vision Channel ค่ะ และในวันนี้ค่ะช่องนิติพล Channel ช่องน้องใหม่ของเราค่ะ ซึ่งเป็นช่องใกล้เคียงเราเองนี่ค่ะ ก็ได้นำกระเช้าของขวัญค่ะ พร้อมคำอวยพรมาถึงผู้บริหารของ Thai Vision Channel ด้วยค่ะ และในขณะนี้ค่ะ ดิฉันอยู่กับคุณเกศศิรณีบุญมาค่ะ หรือว่าพี่นกเอี้ยง ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์นิติพล Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากให้พี่นกเอี้ยงค่ะ มอบคำอวยพรแก่คุณผู้ชม ผ่านทาง Thai Vision Channel ค่ะ
ค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะ ปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะทางบ้านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ มากด้วยเงินทองนะคะ ไหลมาเทมาค่ะ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะในเรื่องความสวยความงามนะคะ เป็นที่ต้องการต้องตาต้องใจของคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้สวยๆยิ่งขึ้นหล่อๆยิ่งขึ้นค่ะอย่าลืมดูนิติพล Channel จาน พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบเก้า นะคะ
และนี่คือคำอวยพรของพี่นกเอี้ยงค่ะ และเราก็อยากจะถามพี่นกเอี้ยงค่ะ เจาะลึกสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับนิติพล Channel ค่ะ ซึ่งกำลังจะออกอากาศเทปแรกค่ะ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะว่ามีรูปแบบของรายการอย่างไรนะคะ ในการนำเสนอวาไรตี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าช่องนะคะนิติพล Channel ค่ะวาไรตี้ความงามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรานะคะ รูปแบบของรายการค่ะ เราจะมีสาระความรู้ความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องความสวยความงาม และที่สำคัญนะคะ เรื่องวงการบันเทิงที่คุณผู้ชมอยากรู้ค่ะ เราจัดเต็มนะคะ ที่ช่องนิติพล Channel วาไรตี้ความงามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิกไปเลยนะคะที่ช่อง เจ็ดสิบเก้า ค่ะจาน พี เอส ไอ นะคะ ตอนนี้นะคะเราพร้อมที่จะเสิร์ฟความสวยความงามถึงบ้านท่านแล้วล่ะค่ะ
มีโอกาสได้ชมช่องของนิติพล Channel เป็นช่องน้องใหม่ก็จริงครับ แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยเนื้อหาสาระที่ ดีแล้วก็สวยๆงามๆนะครับ สวยๆงามๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ต้องนิติพล Channel เท่านั้นนะครับ ก็เชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ